วันนี้มาทริป E-Class ของเบนซ์ครับ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ เฮ้ย เมื่อกี้ดูโชว์รูมที่แถวระยองไปก็ดูดีมีสไตล์นะ แต่ความจริงแล้วใจความหลักของการมาครั้งนี้มาทริปทั้งทีต้องขับรถครับ และครั้งนี้ Mercedes-Benz Thailand พาให้เรามาขับตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม Facelift ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกุมภาที่ผ่านมา ในตัวที่ผมขับนี้ก็เป็นตัว E สองสองศูนย์ D AMG Sport นะครับ มีหลายอย่างที่แตกต่าง และมีหลายอย่างที่เหมือนเดิมครับ ไปเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย ก็ในส่วนของข้างหน้าเนาะ ก็ข้างหน้าเนี่ยชุดกันชน กันชนหน้า สเกิร์ตข้างและกันชนท้ายเนี่ยมาในรูปแบบของ AMG Body Styling ซึ่งเปลี่ยนมาหมดเลย เสร็จแล้วมันก็จะสอดรับกันกับชุดไฟหน้าชุดใหม่ครับ ที่เป็น Full แอล อี ดี ทั้งไฟหน้า และไฟท้ายนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาถึงตัวกระจังหน้า ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบ Diamond Grille ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz แทบจะหลายๆรุ่นก็ในทุกรุ่นย่อยก็จะมีทริมของ Diamond Grille แทบจะแซมมาแทบจะทุกอะไรนะก็ทำให้ดูแพรวๆหรูหราแล้วก็มีความสปอร์ตในคราวเดียวกันเมื่อแซมตัดกับชุด AMG Body Styling นะครับ ล้อเนี่ยอันนี้มาในรูปแบบของ AMG ครับ ก็จะของเก่าเนี่ยในตัว E สองสองศูนย์ D Sport เนี่ยก็จะให้มาเป็นล้อ สิบแปด เนาะ อันนี้ให้เป็นล้อ สิบเก้า นิ้วมาแล้ว แล้วก็ดีไซน์เนี่ยผมมองว่าดีไซน์นี้บางคนถ้าชอบก็ชอบเลยนะ แต่บางคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยมันดูเยอะไป มันดูมีมิติเหมือนมีวงแหวนอะไรซ้อนนู่นนี่นั่นแบบดูเยอะ แต่ส่วนตัวผมว่าดูแหวกแนวดูมีสไตล์ดี สิบเก้า นิ้วเป็น run flat ครับ ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยโอเค ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นดีเซลเนี่ยก็เพิ่ม Blind Spot Monitoring ให้ทั้งซ้ายขวาเนาะแล้วในตัวของกระจกด้านคนขับกับกระจกมองหลังก็มีตัดแสงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ถือว่าดีงามนะครับ ภายในสิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนขึ้นมานั่งปุ๊บพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านดีไซน์ก็ใหม่นะ ดีไซน์ใหม่แหละ แต่ให้ความรู้สึกแปลกๆ ผมอาจจะยังไม่ชินแหละ ก็ตกแต่งด้วยดำ Piano Black ครับ แล้วก็ตัดด้วยหนังนี่เป็นหนังแท้นะ แล้วก็ touchpad มีการเพิ่มปกติเนี่ยมันจะเป็นแค่ลูกกลิ้งธรรมดาแล้วกดโอเคได้ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมีการเพิ่มของในตัวฟังก์ชัน touch ที่เป็นแบบของเก่าเป็นลูกกลิ้ง อันนี้เป็นการใช้ touch เรื่อง volume และตัว Set Limit Speed Cruise Control นะครับ แล้วก็ตัว Paddle Shift ก็เปลี่ยนใหม่ เออ ก็ดูดูแบบใหญ่ขึ้นดูเต็มมือมากขึ้นก็รู้สึกดีนะ ในส่วนของตรงนี้ยังเหมือนเดิม ด้านขวาเป็นตัวคันโยกคันเกียร์นะครับ และด้านซ้ายเป็นของที่ปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยว ส่วนเบาะอันนี้เนี่ยเบาะคู่หน้าสามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทั้ง trim ทั้งหมดที่เป็นหนังหุ้มเนี่ยเป็นหนัง Artico และในเบาะคู่หน้าก็สามารถที่จะ mem seat ได้ สาม ตำแหน่งทั้งคู่หน้าเลย เออ ส่วนอย่างอื่นแอร์ยังเหมือนเดิมครับ เป็น Thermatic สองโซน แล้วก็ข้างหลังยึดโยงความแรงจากข้างหน้าเป็นหลัก แต่ในสิ่งที่แตกต่างถัดมาก็คือตัว Infotainment Entertainment ต่างๆ เนี่ย ในตัวนี้ก็ได้อัพตัว เอ็ม ยู เอ็กซ์ เป็นรุ่นล่าสุด สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ แพรวๆนิดหน่อย ให้รู้สึกว่ามีอะไรใหม่ โดยที่จอกลางนี้เป็น สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ แล้ว Instrument Cluster เขาเคลมว่าใหญ่ขึ้นก็เป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วเป็นเชื่อมกันเป็นจอยาว ก็มิติดูดีนะ สามารถปรับสไตล์ได้ในการขับขี่ อยากเป็นแบบคลาสสิก สปอร์ต progressive หรืออะไรก็ตามก็สามารถปรับได้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็ในเบนซ์รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น touch controller อย่างนี้แหละครับ touchpad รุ่นใหม่ๆก็ให้สัมผัสที่รู้สึกว่าก็ดีนะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย อันนี้ก็คุม volume เปิดปิดจอแล้วเปิดม่านหลัง ส่วนซ้ายก็ปรับโหมดการขับขี่ แล้วก็มีพวกระบบกล้องมองหลัง park แล้วก็ไอ auto start stop อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มาในส่วนข้างหลังเนี่ย แน่นอนข้างหลังถ้าใครเคยใช้ตัวก่อน Facelift จะรู้เลยว่า ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันขนาดนั้น ก็หลักๆยังเหมือนเดิม มีม่านข้าง มีม่านหลังอะไรประมาณนี้นะครับ และนอกจากนั้นครับ ฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Keyless Entry Go ก็สามารถเปิดได้ทุกประตู Keyless แค่ออกแค่กุญแจอยู่ในกระเป๋าก็เปิดได้แล้วครับ ก็อันนี้คืออัปเดตย่อยๆ ผมว่าน่าจะครบนะ ที่คิดว่าแตกต่างก็ราคาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สองแสนหนึ่งหมื่น ก็คันนี้เนี่ยค่าตัวอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทครับ ก็จะได้เจ้า อี สอง สอง ศูนย์ ดี โอ้โห ตัว AMG Sport คันนี้ไปขับนะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการขับขี่เลยว่าคันนี้เนี่ยขับเป็นยังไง ด้วยทุนเดิมเนี่ยเครื่องตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างกับตัวก่อนหรอกครับ แต่พอมันมาอยู่ใน body ที่แตกต่างออกไปเรื่อง Aerodynamic อาจจะมีผลไหมก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง และตอนนี้เราอยู่ในช่วงทดสอบครับกับเจ้า Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D AMG Sport นะครับ ก็คันนี้เนี่ยมาในเครื่องยนต์รหัส โอ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับ สองจุดศูนย์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เป็นเครื่อง common rail turbocharge intercooler นะครับ คันนี้ให้พละกำลังมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ประกบกับเกียร์นะครับ เก้า จังหวะ ไนน์ จี Tronic ก็ขับเคลื่อนที่ล้อหลัง ก็ถ้าเทียบคู่แข่งเนี่ยแรงม้านี่เยอะกว่า สี่ ตัวนะ แต่แรงบิดเท่ากัน ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ถึงร้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่ คันนี้จะเป็นยังไง ก็ไปชมกันเลยครับ โหมดสปอร์ตครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย แรงบิดดีเซลนี่ จังหวะมันดึงเนี่ยมันตีนต้นนี่ใช้ได้เลยนะ
โอ้ยเสียว
พอที่จะรู้สึกได้ว่า ผมว่าออกตัวดีนะ แต่พอเริ่มลอยลำไปสักพักหนึ่งอะด้วยความที่คันนี้เนี่ยมีการลากเกียร์นิดหน่อย ดีเซลเนี่ยเวลาลากไป redline หนักๆเนี่ยรู้สึกว่ากราฟแรงม้ามันก็จะตกอะเนาะมันทำรู้สึกว่ารถมันแผ่ว แต่ก็ เออผมว่าความเร็วมันก็อยู่ในจุดที่โอเคนะ ไม่ไม่ได้ช้าไม่ได้อะไร เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยเลขวินาทีมันออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็พอจะเห็นเห็นภาพกันได้บ้างนะฮะแล้วต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอัตราเร่งแซงครับ ก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Limit Speed นะครับ ก็กำหนดไว้เลยนะ เดี๋ยว set Limit Speed ไว้ที่ แปดสิบ อ่ะ ก็โอเคครับ ตอนนี้ความเร็วที่ แปดสิบ แล้วครับ Limit Speed ทำงานนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะ cancel เพื่อดูกันว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงใน สาม สอง หนึ่ง ไปครับเราไม่ต้องกด cancel นะครับ แค่คลิกไปถึง kick down มันจะกลายเป็นโหมด pass shift นะครับต้องบอกว่าการขับความเร็วสูงของเจ้า E สอง สอง ศูนย์ D AMG Sport คันนี้ก็ อ่า ถ้าให้พูดกันตามตรงนะ วิวใช้ได้นะ แต่ผมว่ามันดีกว่าตัวอวกาศที่เป็นนี่นะ ไฮบริดอะคือเอาจริงอาการหวิวมันจะเริ่มมาให้เห็นตอนความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ แต่พอเป็นยาง run flat แล้วล้อ สิบเก้า ก็ให้ความมั่นใจขึ้นมานิดนึง เพราะว่า run flat นั้นแก้มยางนั้นแข็งนะทำให้การยึดเกาะในความเร็วเนี่ยรู้สึกว่าเออใช้ได้พอสมควรแล้วนะ เออแต่พอเวลามีลมปะทะข้างๆเนี่ยข้างๆลมแรงเห็นได้ชัดเลยว่า ด้วยความที่ช่วงล่างเนี่ยไม่ใช่ช่วงล่างแบบ Adaptive หรือว่าไม่สามารถปรับหน่วงได้ การที่มีลมปะทะมาข้างล่างแล้ว stiff ของรถมันไม่ได้ดูดพื้นขนาดนั้น ต่อให้ Aerodynamic คันนี้น่าจะดีกว่าตัวก่อน Facelift พอสมควร แต่ก็ลึกๆแล้วรู้สึกว่า มีอาการร่อนๆให้เห็นในความเร็วสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ย ในหน่วงของ center ต่างๆเนี่ย ดีนะ ปล่อยพวงมาลัยขับเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้อันนี้คือขับมีความเร็วอยู่นะ ก็รู้สึกได้เลยว่าโอเคใช้ได้ หน่วงทุกอย่าง center กำลังดี สมมุติว่าเป็นคนที่แบบเฮ้ยตกใจข้างหน้ามีอะไรเอ้ยไม่ไม่เสียอาการหน้าไม่ได้ไวขนาดนั้นใช้ได้ครับ ในเสียงของการเก็บเสียงขับทางไกล เอ่อ เสียงลมผมว่าควบคุมดีนะ แต่พอเป็นถนนแบบ ที่พื้น surface ไม่ดีอ่ะจะค่อนข้างมีเสียงขึ้นมาชัดพอสมควรนะ แต่ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้ ดังมันดังมันดังในจังหวะที่มันมันควรจะดังอ่ะมันก็มันก็โอเคอ่ะเออไม่ไม่ได้รู้สึกว่าการเก็บเสียงแย่ การเก็บเสียงนี่ผมว่าผมว่าก็ผ่านอยู่นะ เออใช้ได้เลย อัตราเร่งเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วก็ผมว่าเพียงพอครับขับไหลๆสบายๆ คนที่ซื้อดีเซลมาเอาจริงแล้วเนี่ยเราซื้อมาเน้นประหยัดมากกว่าเน้นแบบ push speed อยู่แล้วเนาะด้วยความที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าก็ให้ได้มาประมาณนี้จะขับแบบเขาเรียกว่า จังหวะที่ฉุกละหุกฉุกเฉินก็ให้ได้อยู่ เพราะว่า key หลักของมันก็คือเรื่องของความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ถัดมาเนี่ยในส่วนของช่วงล่างการซับต่างๆ รอยต่อถนนเนี่ยด้วยความที่ช่วงล่างของเบนซ์เนี่ย จะไม่ได้มีความแข็งกระด้างหรือว่าอะไรขนาดนั้น จะมาในแนวนุ่มสบายและผมว่าผู้ใหญ่ชอบนะ ถ้าในสไตล์ของผู้บริหารหรือว่าซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง หรือว่า เป็นคุณเป็นแบบว่าเจ้าคนนายคนอ่ะ มีคนขับรถขับแล้วคุณนั่งอ่ะ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เรื่องความสบาย ขับทางไกลนั่งทางไกลรู้สึกสะดวกสบาย ไม่ได้รู้สึกว่า แข็งตึงตังพูดด้วยเบาะเนี่ยก็โอบรับ กำลังดีนะ ไม่ว่าจะเข้าโค้งแรงๆหรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็โอเค แล้วก็อย่างที่บอกช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีครับ คันนี้ผมว่ามาในช่วงล่างแนวแนว แน่น นุ่ม หนึบกลางๆเออแต่ไอ้แน่นเนี่ยแน่นจริงเวลาแบบว่า จะอธิบายให้เข้าใจไงแน่นแบบเวลาลงหลุมลงบ่อลงอะไรมันแบบ มันไม่ได้มีเสียงกรอกกรอกกรอกมันแบบดึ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 บลงไปเลยอ่ะมันแบบ เออเฮ้ยแม่งใช้ได้วะแบบเออแน่นในขณะเดียวกันยังให้ความนุ่ม แต่ด้วยดีไซน์ของลักษณะของรถ Mercedes ครับเขาจะเน้นเอกลักษณ์ของความสะดวกสบาย ความนุ่มความละมุน ก็คันนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าไว้ใจได้มากนะ ในความเร็วสูง แต่ถ้าขับไม่เกิน ร้อยยี่สิบ ไม่เกิน ร้อยสาม เพียงพอครับ ซื้อแบบขับไปอย่างที่ผมบอกใช้ชิลๆไหลๆ ตามสไตล์ถือว่าเพียงพอ เออ ส่วนการขับในเมืองหรือการขับอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังมีเอกลักษณ์ที่ไม่แตกต่างจาก ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เหมือนเดิมนะ ด้วยความที่ลักษณะเป็นเครื่องดีเซลก็อัตราเร่งออกตัวอะไร torque สี่ร้อย มาแต่รอบต้นๆ ก็ถือว่าผ่านเพียงพอไม่มีปัญหาครับ เออ เอาจริงทุกอย่างดีครับ สิ่งที่ควรจะติหรืออะไรเนี่ยนะ มันก็อาจจะมีบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ามีสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบอะไรบ้างกับเจ้าคันนี้นะครับ E สอง สอง ศูนย์ D AMG Sport ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม Facelift ยี่ฮู
เรามาเริ่มจากข้อเสียกันก่อนเลยครับ ลายภายในตัวก่อนเป็นอลูมิเนียม trim with trapeze cut ครับ แต่อันนี้ดูเรียบๆไม่ค่อยมีมิติ แต่ก็แล้วแต่คนมองนะครับ ถ้าใครมองว่าสะอาดตาก็โอเคครับ ในค่ายคู่แข่งมีระบบประตูดูดหรือ soft close แต่คันนี้ไม่มีมาให้ครับ ลำโพงผมมองว่าตัวนี้ก็คือ top line ของดีเซลนั่นแหละครับ ก็น่าจะให้เครื่องเสียง Burmester อะไรพวกนี้มา แต่คันนี้เป็นแค่ เอ็ม บี Audio ยี่สิบ เท่านั้นเองครับ ในตัวก่อน Facelift จะมีปุ่มปรับเบาะคนนั่งให้ร่นสุดมาได้เพื่อให้คนนั่งหลังสบายครับ แต่อันนี้ตัดออกทำให้ต้องเอื้อมมือไปกดอีกฝั่งเองครับ ระบบไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ก็จริงครับ แต่ไม่มีระบบ Auto High Beam Assist และระบบพวก Multi Beam แอล อี ดี เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ไม่มีมาให้เช่นกันครับ มาถึงข้อดีกันเลยครับ หน้าปัดหน้าคนขับเป็นแบบ Full Digital ที เอฟ ที สิบสองจุดสาม นิ้วแล้วนะครับ ทำให้ดูดีมีสไตล์และสามารถปรับลูกเล่นได้เยอะมากเลยครับ ช่วงล่างถ้าคุณเป็นคนที่ชอบขับรถนุ่มๆสบายนะครับ ขับให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่ง ไม่ได้เน้นเร็ว ไม่ได้เน้นซิ่งสาดโค้ง คันนี้เหมาะสมมากๆเลยครับ รูปร่างหน้าตาดูโฉบเฉี่ยวกว่ารุ่นที่แล้วใน line-up ดีเซลขึ้นเยอะเลยครับ ด้วยชุดแต่งของ AMG Body Styling ถึงช่วงล่างจะไม่ได้เรียกว่าดีที่สุด หรือมั่นใจที่สุดเวลาขับความเร็วสูง แต่ล้อขอบ สิบเก้า ใหม่ครับ ที่มาพร้อมยาง Run Flat Treadwear แค่ สองร้อยสี่สิบ ที่ใส่มา ก็พอจะเพิ่มความมั่นใจกว่าตัวก่อนที่เป็นล้อ สิบแปด นิ้วได้อย่างชัดเจนครับ สำหรับใครที่ชอบความบันเทิงคันนี้ก็ยังรองรับระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้แล้วนะครับ โดยฟังก์ชันของมันก็คือการเสียบสายไปบริเวณหน้าคอนโซลกลางนั่นเองครับ
อืมแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับมาทริป Mercedes-Benz ที่พัทยาครับ ครั้งนี้ก็อย่างที่ดูไปเลยเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ตัว Facelift ครับ และตัวที่ได้เราทดลองขับแบบสั้นๆ ก็เป็น E สองสองศูนย์ D G Sport นะครับก็มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ดูใหม่แบบใหม่ไปเลยนะ แต่บางอย่างก็ยังยึดโยงตามแบบฉบับของ สองหนึ่งสาม เดิมนั่นแหละ ก็ข้อดีข้อเสียก็เล็กๆ น้อยๆ ตามที่เรากล่าวไป แต่ครั้งนี้ยังไม่ใช่ full review แบบ full จริงๆ นะ เดี๋ยวเราต้องทำ full review อีกที ก็เดี๋ยวนี้เราจะกลับกรุงเทพแล้วครับ แล้วเนี่ยเราได้สลับรถมาเป็นเจ้า จี แอล เอส คันนี้ก็คันนี้เป็นตัวประกอบในประเทศนะ ก็เดี๋ยวรีวิวจริงๆ ก็จะมีอีกเหมือนกันสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ทีมงาน Drive World ด้วยครับแต่วันนี้ผมเติ้ลต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Or will you sweeten up on your return? Silly baby, will I ever learn? I come down for you from.